ป๊าป๊าบอกให้มองบอล
ที่เราต้องจริงแล้ว อ่านี่ค่อยไล่ที่เราคุยกันว่า มือซ้าย ขึ้นฝ่ามือเรา
มองบอลแล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วค่อยตีลูก เอ้ยเอาไม้นิ่งๆก่อนสิว่าลืมไปแล้วเหรอเอาไม้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
One, two, three, go.
เออ
There's someone to go.
Yes, you can do it. น้องนายอย่าเอาลูกบอลใกล้เออ นิ่งๆนับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ตอนฝึกคนนี้ครับเนี่ยมันเขียนอย่างเงี้ยวันหนึ่งประมาณ